ผมเป็นผมเป็นครูครับผมชื่อครูสมยศ เมื่อเช้ารีบมากเลยอ่ะไม่รู้แต่งตัวผิดเปล่าวันเนี้ย
เจอครูงี้กูก็ไม่เรียนนั่งหาทั้งวันเนี่ย
สวัสดีครับ ไหนนักเรียนไปไหนทั้งหมดในวันเนี้ย
นะครับครูสมยศก็ได้เวลาที่จะสอนแล้วครูทรง ครูทรงยศนะครับเป็นที่ปรึกษาของโอห้องแปดพอดี นะครับนักเรียนชุดแรกนี่ นะครับเป็นนักเรียนที่ไฮโซ นะครับ เป็นลูกของคุณหญิงศรีและคุณหญิงสวรรณา นะครับพบกับเด็กหญิงจ้าแจง เด็กหญิงส้มจุก เด็กหญิงเมยอิง และสะอิ่งสีครับ ขนาดสี่คนก็ยังมีปัญหากันตลอด แต่เด็กที่โอ้โห เพราะแต่ละคนเป็นลูกคุณหญิงกันเลยคุณหญิงสบัญญากับคุณหญิงศรี
อยากจะให้มันแต่งตัวมา
โดยเฉพาะคนสุดท้ายโอ้โห ไม่ต้องกลัวเลยวันนี้โอ้โห นอกมาจากนอก มานะครับช่วงนี้วันเรียนครูก็ยังปวดหัวอยู่ดูการตัว มาไม่ใช่เรียนแล้วคุยกันแจ๊กแจ๊กแจ๊กเลยครับครูจะสู้ได้ป่ะ
เบาๆหน่อยเธอเสียงเบาๆหน่อย
จ้าแจงแม่แม่ พาริสแหละ
เถียงกันตลอด
เธอเถอะฉันน่ะคุณแม่ซื้อกระเป๋ามาฝากจากอิตาลีด้วยแหละตัว
นะครับในชุดนี้
เอาเลยเอา
เป็นเด็กเกเร นะ คนที่พูดไปนี่คือเด็กชายเตียวศักดิ์นักลูกรัฐมนตรี
เมื่อก่อนนะชื่อชื่อชายเดี๋ยวนี้เป็นเป็นชายไม่มีแล้วแหละเพราะรวยมาก
ยังไงยังไง
ถลอกศักดิ์
อะไรนะ
ถลอกศักดิ์
ฉันชื่ออะไรถลอกศักดิ์
แล้วก็นักทอยไหนคะ
เดี๋ยว ชื่อนี้ต้องเลยนะชื่อถลอกศักดิ์
ถลอกศักดิ์นามสกุลอะไรเนี่ย
วาทยาซิบซิบ
ไม่มีเก้าอี้นั่งนะจ๊ะ
และ และนายไอ้เจิม
ให้น้องก่อน
ชื่อเจิมศักดิ์
นามสกุลอะไร
ยังไม่ได้คิดอ่ะ
ไม่อยากนั่งเก้าอี้แดงนะเก้าอี้สีน้ำเงินนะทองให้ด้วยไป
ไม่เดี๋ยวอะไรเนี่ย
ลูกรัฐมนตรีด้วย
อะไร
เรื่องเก้าอี้ก่อนตัวเองไปคุยกันก่อนไม่ได้
อ่าได้ได้ได้
ตรงนู้นค่ะนะจ๊ะ ตรงนี้ไม่ได้ค่ะ
ก็
ฉันจะนั่งกับสาวเจิมฉันจะนั่งกับหญิง บ้านเราอะไฮโซเหมือนบ้านเขา
ไม่ได้ฉันนั่งแล้วฉันนั่งกับเพื่อนฉันสีสี
ไฮโซขนาดไหนอ่ะ
แล้วแล้ว
พ่อฉันน่ะเป็นนายกพ่อนายเป็นอะไรอ่ะ
ขณะ ห้องยังวุ่นวายกันแล้ว
พ่อเรานะเป็นรัฐมนตรี
นักเรียนชุดที่สามก็เดินทางมาถึง
พ่อฉันน่ะเป็นนายกที่เก่งมากนะ
นายกรัฐมนตรี
พบกับนักเรียนกลุ่มที่สามนะครับ เขาชื่อสงบและเสงี่ยม นะครับเขาเขาเป็นลูกชาวนา
ให้เดี๋ยวไปใหม่เองเขาจะนั่งกับสีสี
นะครับ เขาเอาจักรยานมาโรงเรียนเขาขี่จักรยานมา เขาเป็นเด็กเรียนนะครับเขาคนนี้เขาเป็นเด็กเรียน สงบกับเสงี่ยมนี่เป็นเด็กเรียนนะ
ใครอ่ะ
เป็นลูกชาวนา
พ่อเธอ
ขี่จักรยานมาโรงเรียน
ใครอ่ะสิ
บ้านนอกอ่ะเธอแต่งตัว
ดูสิแต่งตัวอะไรกันมา ช่วยไม่ได้อ่ะก็คนมันรวย
คุณครูชักปวดหัวแล้วครับ
ใครอ่ะ นี่เธอ
ครูปวดหัวตึ๊บเลย
เธอมองดีๆสิเขามีดีนะดู
ชมชม ชอยชอย
แต่เขามีบางสิ่งให้น่ามองนะ
อะไรอ่ะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
นี่เธอลองมองดีๆสิ
ดูสิแม่มีที่มาไม่รู้ตัวนะพี่หมีเลยอ่ะดูดิมีหมีมีหมูมาด้วยอ่ะ ไม่ได้
ครู ครูทรงยศเริ่มปวดหัวแล้วครับ และ ขณะนั้นครูทรงยศกำลังจะเช็คชื่อ ก็มีเด็กชายอยู่คนหนึ่งซึ่ง นะครับยากจนมากเลย เด็กชายคนนี้เขาชื่อเด็กชายชอบไร้ที่พึ่งครับ นะครับก็เดินทางมาโรงเรียนเอง
เด็กชายชอบ
เขาไม่ค่อยมี
เดี๋ยวครับ บ้านเราอ่ะไม่ค่อยมีตังค์
โน้นไปนั่งโน้นเลยปูเสือที่นี่คนรวย
พ่อพ่อเป็นชาวนา
ไปนั่ง
ยากจน เดี๋ยวแป๊บนึงหิวน้ำ
เอาเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวที่ผมไม่มีบทพูดเลยอ่ะเนี่ย โอ้
เดี๋ยวก่อน
เออผมเป็นพระเอกนะเนี่ย
บ้านเราจน
อะไรอ่ะชื่ออะไรมานั่งเก้าอี้เขาได้ไงอ่ะ
ที่
แต่งตัวอะไรอ่ะ
เงียบ
นี่นี่สองเรื่องจะไม่ให้ผมฟื้นเลยนะเนี่ย
เงียบ
ตั้งแต่เรื่องไอ้หวานแล้วเนี่ย
เงียบ
คุณคุณครูคุณครูผลักเพื่อนทำไมครับ
ลูก
มันล้มเอง
ลูกมันตะวันตีแล้วด้วยมันก็เลยนะ
เดี๋ยวเงียบ เอา บี เอ็ม มาเก็บให้เราที ล็อกแล้วเอาเอาไปไขด้วยเราล็อกไว้
มาจักรยานมาไม่เรียน
โอเค
คุณครูครับสอนเลยครับ
น้อง
ผมผมจะรีบเรียนนะผมต้อง
น้องพี่ไม่มีเก้าอี้
เอาเอาข้าวไปป้อนแม่นะ
พ่อเกินพ่อเราเป็นชาวนาพี่จ้างสองบาท
ฉันไม่ได้
ไม่ได้เนี่ยเรามีเราไม่ค่อยมีดูสอง โอเคขอบใจมาก
นักเรียนครับ
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวครับ
ตอนไหนครับ
เดี๋ยวครับ
ขอขอขอโทรหาพ่อแป๊บหนึ่งครับ
หมดเวลาสอนแล้วสิบห้านาทีออกไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
หนูเล่นกันไม่ห่วงครูเลย
โทรหาพ่อแป๊บหนึ่งพ่อจน แป๊บหนึ่งนะ
เอาละมั่งละ
แบตหมดแล้วชาร์จแบต
ถ้าไอ้โอ้ไอ้หลังห้องลูกทำรายการ ยังไม่หยุดอีก หยุดเล่นเลย มาดิ บอกให้หยุด หยุดหรือไม่หยุด บอกไปเล่นกีตาร์ทำไมอะลูกมา
ก็คือเรา
เพื่อนนะนัททองเขาจะมาเรียนกับเราหรือว่ายังไง
ครูครับ
อ้าว ไม่ได้ต้องเรียนก่อนเราเป็นอนาคตของชาติ เจอใครเหมือนเธอ เราฝันละมาบังเธอคอยรอ
เกี่ยว เกี่ยวข้าวอ่ะ
ผมเป็นครูครับ
โทรหาพ่อให้
อ้าวพวกเรานั่ง
คุณครูครับ
เข้าชั้นเรียนได้ละ
คุณครูครับ
เฮ้ย
คือพวกผมเป็นเด็กเรียนหนักนะครับ
ทำไม
พ่อแบกอยู่อย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยว เธอทำอะไรเธอค่อยๆคิด เธอทำอะไรค่อยๆคิดค่อยๆพูด
ขวัญใจคุณครูครับอันนี้ได้มาปีที่แล้ว
ไปทำอะไรมา
ขวัญใจเพื่อนๆ
เอาเป็นคนหรือเป็นงู
อันนี้ขวัญใจแม่ค้า ส่วนนู่นขวัญใจสุนัขในซอย
ไปกวาดไกลๆเลยนะครับคุณนาทองก้อน เป๊ปซี่ขวดค่ะ
ตอบตอบตุลการเลยตอบ ตอบตุลการเลยตอบ
นั่งครับนั่งนั่งครับ
นั่งที่สิเราตั้งใจเรียน ไม่รู้ใครมาจอดอยู่หน้าห้องนะเฮ้ย
นางเงียมไปเอารถที
ชอบ
ครับ
ชอบไปเรียนอะไรวันนี้
ไป
ในเมื่อคนอื่นไม่เรียนสอนชอบคนเดียว
เอาไปเก็บดีๆนะ
อาทับตีนครับ
กิ่งไม่ค่อยดังกดแต่ด้วย
อันนี้กอไก่ผมเรียนจบเล่มแล้วครับ
เรียนอะไรต่อแล้วลูก
เล่มนี้เป็นจันดาราครับครูครับ
โอ้โห
เอาเรื่องนี้แหละ
ภาษาอะไรอะมีจันดาราด้วยอะ
อะไร
ผมเห็นแล้วหนังเขาหน้าดูดีครับ
เบาๆเธอทุ่งเสียงเธอดังอยู่คนเดียวเลยนะ
คุณครูครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเอาน้ำแข็งแป๊บนึงนะครับ
เอามาทำไม
ถูหลังเหมือนในจานเนี่ยนะฮะ
ได้ เธออย่างนี้ไม่ชอบมันเรียน
เอาไม่ใช่เหรอครับ
มันไม่ใช่อันนี้เอาไว้ให้ครู
กระตงกกระตังเงียบเขาให้ผมมา
นี่เธอจะจะเรียนเธอเรียนได้แล้วจะมานั่งถ่ายรูป นะ ว่าไอ้โอ้โหปวดหัวแป๊บหมดเลยเนี่ยไอ้
ขออนุญาตนะคะลุงทองเชิญห้องธุรการด้วยนะคะ
เปลี่ยนนะ
ลุงทองเชิญห้องธุรการด้วยนะคะ
เนี่ย เวลาสอนก็ประกาศอย่างเงี้ยประกาศทั้งวัน เออจะสอนได้ไหมเนี่ยประกาศทั้งวันเลยเนี่ยท้อง ท้องท้องผู้การเรียก
สงสารเพื่อน
ไอเรากำลังจะเข้าบทเรียนอ้าปากก็ค้างอย่างเงี้ย เออ
คุณครูครับขออนุญาตไปดื่มน้ำครับ
เราพกมา เราสงสารเพื่อน
น่าสงสารเนาะป้าย่าอดอยากอ่ะ
เข้าหูเลยนะน้อง
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเราเก็บไว้เหมือนกัน
เฮ้ย เดี๋ยวโดนครูพวกเธอนี่ ใคร
เก็บไว้กิน
อ้าววันนี้เราจะมาเรียนวิชาพละศึกษา
ผมอยากเรียนกับครูแดงครับ
พอคุณแดงไม่มา คุณแดงไม่มาลูก
ถ้างั้นผม
โอ้หัวมากได้เลยลูก หัวมากงานเขาเยอะ อืม จะเธอทุ่มเขา
ขออนุญาตนะคะคุณครูสมยศเชิญรับธุรการนะคะ
ได้
คุณครูสมยศเชิญรับธุรการนะคะ
ประกาศทั้งวันผมไม่รู้เรื่องครับคุณครูครับ
สงสัยจะโดน อะไรของเธอ
นะครับได้แล้วนะครับ
ถ่ายด้วย
นะครับวันแรกก็ผ่านไปนะครับวันแรกก็ผ่านไป
ใช่
นะครับครูสมยศเข้ามาแป๊บเดียวนะครับ ถ่ายรูปห้องนี้ห้องไร้กาจมากครับ
ตัวเล็กเนี่ยทำให้เราเลยตัวเล็กเนี่ย
อะไร
เองเนี่ยเองเข้ามายุ่งกับเด็กเรา
อะไร
จัดการให้เราหน่อย
เปล่า
ประจำเลยอ่ะ
เปล่า อะไร
เฮ้ยงอก
ทำไม
เดี๋ยวนี้
ครับ
นายเก๋าเหรอ ติ๋มเหรอ
เปล่าครับ
ติ๋มเหรอ ฮะติ๋มเหรอ
ทำไมครับ
อะไรอ่ะ
อะไรครับ
เดี๋ยวนี้นาย
ครับ
เก๋าเหรอ
ทำไม ใครครับ
ติ๋มเหรอ
อะไร ทำไม ทำไม
ขออนุญาตนะคะเด็กชายสงบเด็กชายเสงี่ยมผู้ปกครองมารับนะคะ
ไม่ต้องแย่งฉันหรอกเธอไม่ต้องแย่ง
เด็กชายสงบเด็กชายเสงี่ยมผู้ปกครองมารับนะคะ
เธออยู่เฉยๆฉัน ฉันก็ไปกับเธอแล้ว
ชอบเลยตีแว่นแว่นเนี่ยใส่แว่น
ขณะที่ นะครับมีปัญหากันนั้น
เหมยอิม อยู่เฉยๆเหมยอิม
เด็กชายชอบไร้ที่พึ่งก็ไปบอกกับครูทรงยศ
นี่ทำอะไรกัน
เปล่าค่ะครู
บอกกี่ครั้งแล้วอย่าตีกันฮะผมบอกกับเธอกี่ครั้ง มีอะไรกันเหรอ เมื่อกี้ชอบชอบเขาวิ่งไปบอกเรา เฮ้ยชอบเขาวิ่งไปบอกครู เล่นกันก็หลายค่ายเฮ้ยมาเล่นเป็นครูทำตัวไม่ถูก มีอะไรกันเมื่อกี้ ไม่มีนะเนี่ยนี่มือจะถืออะไร
ทะเลาะกันครูหนูฟ้อง
เนี่ยเพื่อนบอก
แย่งหญิงครูแย่งหญิง
ไหน
จริงๆนะครูไม่เชื่อครูหรอก
ใช่ เมื่อกี้ใครตีหัวครู
ครูทรงยศนะครับเป็นครูที่
เอามานี้ครูจะใช้
มี
ถ้าเธอแรงมาครูก็จะแรงไป เฮ้ยอะไรมา
ครูเข้าใจผมผิดครับ ไอ้กบเลยครับกบ
หมวกคนเดียวครับ หมวกครับจริงๆหมวก
งบจริงครู
ทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้
เฮ้ยน้องค่ะ
ว่าไง
เราจัดการหมวกได้แล้วอ่ะ
แต่เดี๋ยวแป๊บนึงเรายังข้องใจในชื่อของเราอยู่เลย
ยังไง
ฮะ จัดการในหงบได้แล้วเหรอ
จัดการหมวกได้
ขอบใจนายมากนายเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเราเลยเจิม
โอ้เรารักนาย
แล้วนายอ่ะนึกนามสกุลนายได้ยัง
ยัง
โอ้โหนานแล้วนะ
แล้วนามสกุลนายล่ะ
อ่ากวาดพยางที่ฟิปนะ
คุณทอง เราเด็กมาห้องรู้กลางอ่ะ ครูจะสอนยังไงอ่ะโอ้โห เล่นเสียงดังเลย
ไม่ต้องสอนแล้วแหละหมดเวลาแล้ว
นะครับด้วย การทะเลาะกันนะครับ ครู ทรงยศนะครับก็ได้
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ นั่นไงเราบอกให้ ที่เป็นทาง
ครูทรงยศก็ได้สอนเด็กว่า นะครับการทะเลาะกันนั้นเป็นสิ่งไม่ดี
กระเทยทุ่งเธออีกแล้วนะ
อะไรคะไม่เคยทำอะไรเลย
นะครับโดยครูทรงยศนั้นบอกว่าการทะเลาะกันนั้น
เฮ้ยงบมามีอะไรวะ
นะครับพอพอเลิกเลิกเลิกสักที นะครับการทะเลาะเบาะแว้งกันมันไม่ดีนะนักเรียน นะ ต่อไปเราจะไปเป็นอนาคตของชาติ ถ้าเธอมัวมาทำตัวกันแบบเนี้ย วันข้างหน้าประเทศชาติจะเป็นอย่างไร โอ้พอเธอ พอสองคนเลิกเถอะ ครูสอนนะจะไม่ฟังกันเลยเลยลูกเอ้ย
ไม่มีมารยาท
กระเทยนั่งลงก่อน
ไม่มีมารยาท
พอลูกพอ
สอนแล้วนะ
ที่บ้านรวยอะค่ะ
นะครับ ครูทรงยศได้สอนว่าให้นักเรียนรู้ว่า นะครับครอบครัวทุกคน ต่าง นะครับมีฐานะที่ไม่เท่าเทียมกัน แต่พอมาอยู่ในสังคมเดียวกันแล้วนะครับต้องพึ่งพาอาศัยกัน ทางครูทรงยศเขายกตัวอย่างให้นักเรียนเห็นได้ชัดเจนว่าการกินก๋วยเตี๋ยว ถ้ามีเส้นกับน้ำมันไม่มีส่วนประกอบใดๆก็จะไม่มีรสชาติที่อร่อย แต่ถ้าเปรียบเสมือนพวกเราถ้าเกิดแตกแยกแล้วนะครับทำอะไรก็ไม่สำเร็จ นะครับนักเรียนทุกคนได้ฟังครูสมยศ ถึงกับอึ้ง เสร็จแล้วนะครับในเวลาเจ็ดสิบสี่ปีต่อมาครูสมยศป่วย ซึ่งเป็นวันครูด้วยนะครับเป็น ซึ่งเป็นวันครูนะครับครูสมยศ นะครับ นะครับแล้วก็ นะครับพร้อมกับ พวกนะครับที่มาช่วยครูสมยศ
สวัสดีครับหมอ หมอครับสวัสดีครับ
วันนั้นซึ่งเป็นวันตรงกับวันครูพอดี นะครับครูสมยศได้ป่วยลงที่จะผ่าตัด
โอ้เบาครับหมอครับเบาครับ หมอเก้าอี้เองครับ โอ้ โห หมอ หมอฉีดยาสลบให้ผมก่อนครับโอ้ย
นะครับที่เห็นที่นี้ นั่นคือลูกศิษย์ครูทรงยศทั้งสิ้น เขาคือเด็กห้องม .หก ทับแปด เมื่อก่อนนั้นที่ ร้ายบริสุทธิ์เนื่องจากครูทรงยศยังไม่ทราบ นะครับเด็กพวกนี้ได้มีงานการทำแล้ว
ครูครับ ครู ครูครับ
ฮะ
ครูทรงยศ
สวัสดีครับหมอ
ไม่ต้องหวัดดีผมแล้วครับครูครับ
อ้าวทำไมหมอช่วยผมอะครับ
ครูจำผมไม่ได้จริงเหรอครับ
ใคร เฮ้ย ชอบ
ชอบเองครับครู
ชอบไหมที่พึ่ง นี่เธอ เธอ
ที่ที่ผมตั้งใจเรียนสุดที่นั่งอยู่ข้างหน้านะครับครูครับ
เธอวันนี้เธอเป็น
ผมเป็นหมอใหญ่ครับ โรงพยาบาลครับสาจากคลองสองตรงนี้ครับ
อ่า ครูเป็นคนโลก
เอา เอาคนเหรอครับคุณครู ผมผมนึกว่าครูเป็นหมีควายแต่แรกนะครับ
นะครับ
อ่าครูใส่ชุดกลับด้านแล้วคุณนี่
ชื่อจำได้เหรอครับครูครับ
นะครับ นักเรียนที่เรียนม .หก ทับแปดทั้งหมดนะครับ
คุณครูดูพวกผมสิครับทุกวันนี้เป็นยังไง
ขณะนี้มีงานทำแล้ว
ทำไม สิบสี่ปีที่แล้วยังเหมือนเดิมอยู่ทุกคนเลย
เด็กชายเจิมศักดิ์นั้นนะครับได้เป็นนักธุรกิจบริหาร
ใครครับเจิม
มหาสังหาริมทรัพย์ระดับเป็น
ใครครับ
หมื่นหมื่นล้าน
เจิมศักดิ์ เอา ครับครูครับ
เด็กชายถลอกศักดิ์ นะครับเป็นเจ้าของ
เฮ้ย
กิจการโรงแรมที่ภูเก็ต
เบาอย่ากดอย่ากด
เด็กชายชาติชาย เป็นวิศวกรใหญ่การขุดเจาะน้ำมัน
นี่ ที่เราเล่นกีตาร์กัน
เด็กชาย
สวัสดีครับ
เด็กชายสงบเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตส่งทั่วประเทศ เด็กชายเสงี่ยมเป็นนายกอบจ
อ่า สวัสดีครับนายกครับ
เด็กหญิงจ๊ะแจ๋น เด็กหญิงจ๊ะแจ๋นเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
อันนี้ตั้งใจมากเลยนะซ้อมตั้งแต่หกโมงเย็น
เด็กหญิงส้มจุก เป็นเจ้าของโรงงานทอผ้ามีสาขาอยู่ทั่วประเทศ เด็กหญิงเมยอิง
อ๋อ
เจ้าของกิจการร้านทองทั่วประเทศ
นี่แหละนิสัยที่จริงมันเลยเนี่ย
เด็กหญิงสยิ่งศรีเป็นทนายความให้กับพรรคการเมือง และ
ไม่มีใครห้ามคนนี้ไม่มีใครห้าม
คน และคนที่ชอบแต่คนที่เป็นหมอที่ช่วยนั้นคือเด็กชายชอบไร้ที่พึ่งเป็นหมอใหญ่
แต่เทลศักดิ์ยังไม่มีนามสกุลเลย
นะครับแล้วก็ต้องมาไหว้คุณครูครับ ทั้งหมดนั้นได้นึกถึงบุญคุณครูนะครับก็มาช่วยครู นะครับ ครูสมยศน้ำตาไหลนะครับเพราะ
อ่า
เหยียบบีบไข่ครูนี่
ใครไม่ใคร อ่า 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 โอ้ พอแล้ว
นะครับ ช่วงหกช่วงแปดนั้นนั้นก็มาไหว้ครู
อ่า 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 ลืมตาไม่ขึ้น ตาไอ้ทำเข้าตา
เดี๋ยว ไอ้ที่ร้องมันซึ้งหรือมันเสียวอะ
อ่า ที่ใครบีบไข่ครู อ่า
ถลอกสากครับครู
โอ้ไม่เป็นไร สิทธิ์รักของเราทั้งนั้น
ได้แล้วนะครับ ครูทรงยศนะครับก็ให้พรกับลูกศิษย์
เออไม่เป็นไรวันนี้ ทุกคนได้ดีแล้วนะครับ เอาไม่เป็นไรครูหลับตาพูดได้ อืม
เออ
ไอ้ไอ้ดำดำมาลูกมันเข้าตา แสบแสบ เออ ขอให้ทุกคน ศิษย์รักของครูทุกคนวันนี้ อย่าร้องลูก ยิ่งร้องยิ่งแสบ อ่า อ่าครูยังไม่ตายครับ เออ จบยังครับ
อ่าครับจบครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมผมเป็นหมอเสริมสวยคุณโจครับเนี่ย
อ่าครับเอาฝากไว้แค่นี้ครับของวิทยากรเชิญครับโอเคครับ แล้วพอ